สวัสดีครับ Steel Review นะครับผมวันนี้ครับผมจะมารีวิวนะครับผมเจ้าตัว power bank นะครับขนาด สองหมื่น มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้นะครับผมผมซื้อมาเนี่ยหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมเป็น power bank ที่มีรูปลักษณ์แบบนี้สวยงามนะครับผม น้ำหนักก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผม สำหรับเจ้า power bank ตัวนี้นะครับผมเป็นของ Hoco นะครับ Accessory นะครับรุ่น ดับเบิลยู สองศูนย์หนึ่งเก้า นะครับผม ขนาด สองหมื่น มิลลิแอมป์นะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาแกะกันดูเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาแกะกันดูนะ อ่าโอเคครับ ผมแกะออกมาแล้วนะครับผม อ่าโอเค ในกล่องก็ไม่มีอะไรละหมดแล้วนะครับ อ่ะก็จะมีแบบนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า โอเค มีแบบนี้เลยนะ จะมีคู่มือนะครับ อ่าไม่เป็นไร อ่าก็จะมีสายชาร์จแบตสำหรับตัวชาร์จ power bank นะครับ เป็น ยู เอส บี นะครับ หัวก็เป็นแบบนี้ อ่า หัวเป็นแบบนี้นะครับผม อ่ะอันนี้ก็เป็นตัว power bank นะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผม น้ำหนักก็พอประมาณนะครับ อันนี้ก็เป็นรอบๆตัวเครื่องนะครับผม โอเค ก็จะมี ยู เอส บี นะครับ หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็จะมีช่องชาร์จแบตแบบ Type C นะครับ แบบนี้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปรับโฟกัสก่อน ก็จะมีช่องชาร์จแบตนะครับ แบบ Type C นะครับ แล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี สองข้างแบบนี้นะครับผม ส่วนฝั่งนี้นะครับก็เป็นรูนะครับ เอาไว้เสียบชาร์จแบตเจ้าตัว power bank นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับผม อ่ะเดี๋ยวจะลองเปิดนะครับ อ่ะ ตอนนี้เปิดขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็จะแสดงจำนวนตัวเลขแบบนี้ อ่ะ ตอนนี้ผมเปิดมาแล้วนะครับผม เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ยังไงก็ได้มาใหม่ก็ชาร์จแบตให้เต็มก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองรีวิวเสียบชาร์จแบตให้ดูนะครับ โอเค เราก็เสียบนะครับ เข้าไปที่ช่อง ยู เอส บี เลยนะครับผม อ่ะ ชึบ เสียบเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็เสียบที่โทรศัพท์ ป้าบเข้าไป ชาร์จแบตเข้าแล้วนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเสียบให้ดูทีนึงนะ เสียบนะครับ ปึ๊บ อ่า นี่นะครับผม อ่า ชาร์จเข้านะครับ โอเค อ่า ชาร์จแบตเตอรี่เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ ก็โอเคนะครับ ก็เป็นการรีวิวนะครับผม เจ้าตัว power bank นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าท่านใดสนใจนะครับผมก็สามารถที่จะกดดูลิงก์แล้วก็กดดูรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็สามารถที่จะกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ